ผู้สูงอายุกว่า 1,500 คนนะคะได้เข้าร่วมงานมหาสงกรานต์และวันผู้สูงอายุประจำปี 2552 ที่ทางเทศบาลตำบลธัญบุรีได้จัดขึ้น เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีไทยค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 18 เมษายน เทศบาลตำบลธัญบุรี ได้จัดพิธีการเปิดงานสงกรานต์ประจำปี 2552 ขึ้น ที่วัดนาบุญ ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายธีรวัฒน์ หลีนวรัตน์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลธัญบุรี เป็นประธานในการเปิดงาน และได้รับเกียรติจากดร.สมศักดิ์ ส่องแสง เลขานุการคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรความรู้รัฐธรรมนูญ สภาผู้แทนราษฎรเข้าร่วมงาน โดยได้รับมอบประกาศนียบัตรจากนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรี เนื่องจากได้สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการนำอาหารมาเลี้ยงผู้สูงอายุ จากงานมหาสงกรานต์และวันผู้สูงอายุประจำปี 2552 ของเทศบาลตำบลธัญบุรีในครั้งนี้ ต้องการให้ประชาชนในท้องถิ่นได้เห็นความสำคัญของประเพณีสงกรานต์ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย รวมถึงการสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน นอกจากนี้ยังเป็นวันผู้สูงอายุประจำปีอีกด้วย โดยภายในงานได้จัดให้มีการบรรยายธรรม เลี้ยงอาหารผู้สูงอายุ การแสดงบนเวที และการมอบของขวัญให้แก่ผู้สูงอายุค่ะ
วัตถุประสงค์ในการจัดงานนะครับ คือว่าก็สืบสานประเพณีของ คนไทยเรานะครับ คือว่าประเพณีสงกรานต์และที่สำคัญคือวันผู้สูงอายุ นะครับเราทราบกันดีอยู่แล้วผู้สูงอายุคือปูชนียบุคคลนะครับ คือว่าเขาก็ทำงานมามากนะสร้างบ้านสร้างเมืองมาให้เราก็เราทำยังไงนะครับ ปีหนึ่งจะจัดงานให้กับผู้สูงอายุสักครั้งหนึ่งเพื่อตอบแทนบุญคุณให้กับ ผู้สูงอายุนะครับ วันนี้ก็ตั้งใจนะครับ จะตอบแทนบุญคุณให้กับผู้สูงอายุ ที่ในเขตเทศบาลตำบลธัญบุรี นะครับ ก็ สำหรับ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็มีการกิจกรรมนะฮะการเล่นลานประเพณีวัฒนธรรม และการละเล่นพื้นบ้าน นะครับ มีมวยทะเลมี กองยาวนะฮะกองยาวของนะแล้วก็ลอกบ่วงหลาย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 กีฬาพื้นบ้านนะครับ เรามีลานวัฒนธรรมที่จัดขึ้นนะครับ แล้วก็ ครับ ที่ เราพรุ่งนี้เราก็มีการสรงน้ำพระนะครับ ก็ มีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ แล้วก็การละเล่นของประชาชนในเขตนะครับ
ทั้งนี้นางปานโชติช่วง ผู้สูงอายุวัย 111 ปีจากหมู่บ้านพรพิมาน ซึ่งเป็นผู้ที่มีอายุมากที่สุดในงาน ได้อวยพรให้กับประชาชนชาวจังหวัดปทุมธานี เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทย
อยากมาเขาเรื่อยไป มีอะไรก็มาเรื่อยมีอะไรก็มาเรื่อยไม่ทำอะไรมากินอย่างเดียว ขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข มียามีทุกข์มีร้อนให้อายุยืนขันยืนอายุให้100 ปีเหมือนยังยายนะคะ
ส่วนในวันที่ 19 เมษายน ทางเทศบาลตำบลธัญบุรี จะจัดให้มีพิธีการรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้สูงอายุ และการสรงน้ำพระ รวมไปถึงการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้าน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถไปร่วมงานได้ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 15 น.ที่วัดนาบุญคลอง 7 อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ